สวัสดีจ้าพระชมบรรยากาศ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ท้องทุ่ง ตำบลไผ่ขลาอำเภอสุพรรณบุรีจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นอยู่กลางทุ่งเลยนะคะ ชื่อว่าบ้านโนนสัง อันนี้จะเป็นข้าวของเราเองนะ ข้าวกขอสิบห้าจะสี่เดือนแล้ว อืมนะคะ ข้าวจะสี่เดือนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวของน้อง บ้านขุนทรายทอง เขาเพิ่นยังงามเลย เขาย่างสวยเขียอีโมก็ห้องระง่อมเลย บรรยากาศดีนะจ๊ะตอนนี้ ตกอีกไหมฝนน่ะ คาดว่าน่าจะตกอีกนะคะ พี่น้องเบิ้งบรรยากาศดีนะคะ โอ้ยเฮียนพี่ชายเพิ่นไปได้เมียบ้านโนนกอกเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่เบิ่ง ไปอยู่บ้านเมีย น้ำคลอง นี่ก็ทางคลอง นี่ก็หน้าเขานะจ๊ะ บรรยากาศดีดีนะจ๊ะ จ้าขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ